มาครับ ส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Isuzu D-Max ชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทฮะ มาดูงานเข้าสายด้านหน้าฮะ นี่ครับ หนึ่งออกสองกระบอกฟิวเก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้ฮะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบายฮะกำลังจะส่งงานกันแล้วนะฮะ มาดูแผงข้างแคปฮะ หกสี่นะครับ แบบนี้ฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบายเป็น bandpass นะครับ power amp ในระบบสองตัวฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่ วี อาร์ Pro ทำหน้าที่ขับ sub สิบนิ้วสองดอกฮะ อีกตัวหนึ่งเป็นแอมหลอดจาก Priority ฮะ ทำหน้าที่นะฮะขับเสียงกลางประตูทั้งหมดเลยนะฮะ รวมถึงช่อง cab ฮะ ตัวนี้หกคูณเก้าออกเป็นหกสี่แบบนี้ฮะ Preamp เจ็ด band นะครับ ทำการแปลงสัญญาณจากเครื่องเล่นเดิมแปลงสัญญาณเข้ามาฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ส่งงานกันแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะฮะ ราคาสบายๆฮะหนึ่งหมื่นเก้าร้อยหาที่ไหนไม่ได้แล้วฮะ inbox มาครับ หรือ walk in หน้าร้านได้เลยฮะ กระบะแคปทุกรุ่น กระบะแคปทุกรุ่นฮะ โอเคนะครับ ลาไปก่อนครับ